สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่เราจะพาทุกคนดำดิ่งไปในโลกของเรื่องเล่าผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนที่ไม่ใช่แค่ทำให้ขนลุก แต่ยังสะกิดหัวใจให้ตั้งคำถามกับชีวิต วันนี้กายและฝนมีเรื่องที่ บอกตรงๆว่าหลังอ่านจบแล้ว เราสองคนเงียบไปครึ่งชั่วโมงเต็มเลยครับ เพราะมันหลอนแบบเย็นยะเยือก แต่ในขณะเดียวกันมันก็ลึกซึ้งจนเราต้องมานั่งคุยกันว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดา เรื่องที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ชื่อว่า เงาในบ้านไม้ครับ ฟังแค่ชื่อก็เริ่มรู้สึกขนลุกนิดๆแล้วใช่ไหมครับ แต่ขอเตือนก่อนว่านี่ไม่ใช่เรื่องผีแบบมีผีหญิงผีชายมาหลอกให้หนีหัวซุกหัวซุน แต่มันเป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเหมย ที่ย้ายเข้าไปอยู่บ้านไม้เก่าท้ายหมู่บ้าน หวังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากผ่านบางอย่างในอดีตมา แต่เธอกลับพบว่าบ้านหลังนั้นไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่เห็น เธอไม่ได้อยู่คนเดียว มีเสียงฝีเท้า มีเงาในกระจกที่ไม่เคลื่อนไหวเหมือนเธอ และมีกลิ่นความจริงบางอย่างที่ซึมออกมาจากผนังบ้าน เธอเริ่มสงสัย เริ่มกลัว และเริ่มจำบางสิ่งไม่ได้ หรือบางทีเธอไม่เคยอยากจะจำมันตั้งแต่แรกก็เป็นได้
โอ้โห แค่เปิดเรื่องก็กระตุกหัวใจสุดๆ แล้วนะกาย แล้วแบบชอบมากตรงที่เรื่องเนี้ยมันไม่ได้พยายามขายความน่ากลัวแบบตุ้งแช่หรือจังหวะหลอกให้ตกใจ แต่มันเล่นกับอารมณ์กับความรู้สึกแบบลึกๆ มันถามเราเลยว่า ถ้าเงาที่ตามหลอกเราทั้งหมด มันไม่ใช่วิญญาณ แต่เป็นอดีตที่เรายังไม่ยอมรับล่ะ เรื่องนี้มีองค์ประกอบหลายอย่างที่คนชอบแนวหลอนแนวจิตวิทยาต้องหลงรักแน่ๆ มันหลอกเราแบบไม่ให้รู้ตัวแล้วก็ค่อยๆ เปิดความจริงออกมาทีละชั้น เหมือนเราอยู่ในบ้านกับเหมยเราเดินขึ้นบันไดไปพร้อมกัน เดินผ่านเสียงไม้ลั่นเงาที่เคลื่อนไหวไม่ได้ และสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้บันได
ใช่ครับ แล้วไอ้สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้บันไดนี่แหละ คือกุญแจของทุกอย่างเลย คือถ้าฟังแค่ผิวเผินมันก็อาจจะดูเหมือนเป็นบ้านผีสิงเรื่องหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ เพราะบ้านหลังนี้มันจำทุกอย่าง มันเป็นตัวแทนของความทรงจำครับ และตัวละครเหมยที่เราเห็นว่าเหมือนเป็นคนย้ายมาใหม่ แต่สุดท้ายพอความทรงจำของเธอเริ่มกลับมา เราก็เริ่มเห็นเลยว่า เธอไม่ใช่คนแปลกหน้าในบ้านหลังนี้ เธอเคยอยู่ที่นี่ เธอเคยทำอะไรบางอย่างไว้ที่นี่ และเงาที่เธอกลัวตลอดมาก็แค่เธอในอีกด้านหนึ่งเท่านั้นเองครับ
นั่นแหละที่มันน่ากลัว คือผีในเรื่องนี้ไม่ใช่ผีแบบที่เรารู้จัก มันไม่ใช่สิ่งที่มาจากนอกตัว แต่มันอยู่ในตัว อยู่ในหัว อยู่ในความทรงจำ เป็นบาดแผลที่ยังไม่สมาน และเราเองก็เป็นคนที่เลือกจะลืมมันเพราะกลัวจะเจ็บอีก ฉากหนึ่งที่ฝนชอบมากเลยคือ ฉากที่เหมยเห็นเงาในกระจก แล้วเงานั้นยกมือขึ้นมาชี้มาที่เธอเอง มันคือ symbolism สุดๆ มันเหมือนการที่เราไม่สามารถหนีตัวเองพ้น มันถามเลยว่า เธอจะทำยังไงกับความผิดนั้น จะรับมันหรือว่าจะปล่อยให้มันหลอกหลอนตลอดไป
แล้วมันไม่ใช่แค่เธอคนเดียวด้วยนะ คนเดียวที่เธอไว้ใจในเรื่องนี้คือยายเป้า คุณยายข้างบ้านที่ดูเหมือนจะพูดอะไรแปลกๆ ตลอดเวลา แต่พออ่านไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกว่ายายเป้านี่แหละ เป็นเหมือนกระจกอีกบานหนึ่ง เป็นเสียงจากความจริงที่เหมยไม่อยากฟัง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ คือพอเราเห็นตัวละครอื่นก็เริ่มมาช่วยสะท้อนว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความกลัวของคนคนเดียว แต่มันคือภาพสะท้อนของความเงียบ ความโดดเดี่ยว และการกักขังตัวเองในอดีต
แล้วพอไปถึงช่วงท้ายๆนะกายรู้ไหมฝนถึงขั้นต้องหยุดอ่านแล้วสูดลมหายใจลึกๆเลย เพราะว่าทุกอย่างมันคลี่ออกมาหมด ภาพของโครงกระดูกใต้บันได เสื้อเชิ้ตสีขาว พวงกุญแจรูปปลา แล้วไดอารี่ที่เธอเขียนไว้กับมือของตัวเองอะบอกเลยช็อก เพราะเรารู้แล้วว่าเธอไม่ใช่แค่เหยื่อของบ้าน แต่เธอคือคนที่สร้างผีขึ้นมาด้วยตัวเอง
ใช่ครับ มันคือจุดเปลี่ยนเลย แล้วการเล่าเรื่องที่ไม่เรียงลำดับเวลา มันทำให้เราค่อยๆ เห็นเงาที่ทับซ้อนกัน ทั้งเงาของความทรงจำและเงาของตัวเธอเองในอดีต จนสุดท้ายเราก็ต้องยอมรับว่า บางทีผีที่หลอกเราน่ากลัวที่สุดก็คือตัวตนเก่าของเราเองที่เรายังไม่ให้อภัย
เรื่องนี้คือเหมือนคำถามปลายเปิดอะว่าถ้าเราได้เจอกับอดีตอีกครั้ง เราจะรับมันไว้หรือยังเลือกที่จะหนีมันต่อไป แล้วมันก็ไม่ได้จบแบบว่าโอเค จบแล้วทุกอย่างโล่งสบายนะ แต่มันคือการยอมรับว่าความผิดมันยังอยู่ ความจริงมันยังอยู่ แล้วเราแค่ต้องอยู่กับมันให้ได้ ไม่ว่าจะหลอนแค่ไหน
ฟังดูแล้วอาจจะหนักนะครับ แต่จริงๆ แล้วนี่แหละคือความลึกของเรื่องผีแบบไทยที่ดีๆ เรื่องหนึ่ง มันไม่ได้มาแค่ให้เรากลัว แต่ให้เราคิด ให้เราย้อนมองตัวเองแล้วถามว่าเรากำลังวิ่งหนีอะไรอยู่หรือเปล่า ถ้าใครยังไม่ได้ฟังเรื่องเต็มของเงาในบ้านไม้ เราสองคนอยากให้คุณไปลองฟังเลยครับ รับรองว่าคุณจะได้ทั้งความหลอน ความสะเทือนใจ และบทเรียนลึกๆ ที่คุณอาจไม่คิดว่าจะได้จากเรื่องผีเรื่องหนึ่ง
ใครที่ชอบเรื่องหลอนแบบลึกๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะคะ
และอย่าลืมนะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องเต็มของเงาในบ้านไม้ เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ รับรองคุณจะไม่ผิดหวัง สวัสดีครับ
เราพบกันในเรื่องหลอนเรื่องหน้านะคะ ฝันดี ถ้าคุณยังกล้าหลับ